DaliStory ทำโน่นทำนี่ไปเรื่อยๆ Everything Jingle Bell จ้า ช่วงนี้มองไปในเฟซทางไหนก็เห็นแต่เค้กรูปฟองน้ำล้างจาน ก็เลยขอทำกับเขาบ้าง ไม่งั้นเดี๋ยวจะคุยกับเขาไม่รู้เรื่อง แต่สูตรนี้เป็นเค้กฟักทองสูตรคลีน แบบไม่เครียดกันนะจ๊ะ มาเตรียมในส่วนผสมกันก่อนเลย ส่วนผสมก็จะมีไข่ไก่ น้ำมะนาว น้ำตาล เกลือป่น เนื้อฟักทองสุก น้ำเปล่า แป้งข้าวโอ๊ต แล้วก็กลิ่นวานิลาจ้า เริ่มจากการที่เราจะต้องแยกไข่ขาวกับไข่แดงออกจากกันก่อนนะ ค่อยๆแยกนะ อย่าให้ไข่แดงแตกล่ะ เมื่อแยกไข่ขาวกับไข่แดงเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เราก็เริ่มจากการนำไข่ขาว บีบน้ำมะนาวใส่นิดหน่อยเพื่อที่จะได้ตีให้ขึ้นฟูง่ายขึ้น ในส่วนนี้เราเรียกว่าการทำเมอแรงนะจ๊ะ หลังจากที่ไข่ขาวเริ่มเป็นฟองหยาบๆแล้วก็ทยอยใส่น้ำตาลลงไปตีจนไข่ขาวตั้งยอดอ่อนเลยนะจ๊ะ ถ้าไม่มีตะกร้อไฟฟ้าก็ใช้ตะกร้อมือก็ได้แต่ว่าอาจจะนานนิดนึง ค่อยๆตีกันไปนะ เมอแรงที่ใช้ได้ก็จะเป็นในตามรูปเลยจ้า หลังจากได้ไข่ขาวเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เราก็ตักแบ่งมาครึ่งหนึ่ง หลังจากนั้นก็ผสมสีเขียว แล้วก็ตะล่อมให้เข้ากับไข่ขาวเลยนะจ๊ะ สีเขียวที่เราใช้ในครั้งนี้ก็ได้มาจากผงใบเตยผสมกับผงโกโก้นะ แต่ถ้าเกิดเพื่อนๆไม่มีจริงๆก็ใช้สีผสมอาหารก็ได้จ้า เมื่อผสมไข่ขาวกับสีเขียวได้ที่แล้วก็ใส่ลงไปในพิมพ์ที่เตรียมไว้ เพื่อนำเข้าอบรอบแรกได้เลยจ้า รอบแรกเราอบโดยใช้หม้อทอดไร้น้ำมันนะ ใช้ไฟอยู่ที่ 150 องศา เป็นเวลาประมาณ 5-8 นาทีจ้า ในระหว่างที่รออบเค้กชั้นสีเขียวอยู่ เราก็มาทำต่อในส่วนของไข่แดงกันเลยก็นำไข่แดงมาตีให้แตกเล็กน้อย จากนั้นก็ใส่น้ำตาลลงไป คนให้เข้ากัน ตามด้วยการใส่เกลือลงไปเล็กน้อย ฟักทองนึ่งสุกที่บดแล้วนะ ใส่ลงไป คนให้เข้ากัน ต่อมาก็ใส่ข้าวโอ๊ตปั่น กลิ่นวานิลา และน้ำเปล่า ตามลงไป จากนั้นคนส่วนผสมต่างๆให้เข้ากัน เมื่อส่วนผสมต่างๆเข้ากันดีเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ก็นำส่วนของเมอแรงไข่ขาวที่เราเหลือไว้ เมื่อสักครู่มาใส่แล้วก็ตะล่อม คนให้เข้ากัน แค่นี้ชั้นสีเหลืองของเราก็จะเสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อย นำส่วนสีเหลืองใส่ลงไปในพิมพ์ ต่อจากเค้กชั้นสีเขียวนะจ๊ะ หลังจากนั้นนำเข้าอบต่อเป็นรอบที่2ครั้งนี้เราจะใช้ไฟอยู่ที่ 150 องศาเท่าเดิม แต่จะเพิ่มปริมาณเวลาขึ้นเป็น 20-25 นาทีนะ ว้าว เค้กสุกแล้ว อย่าลืมเช็คสุกกันด้วยนะ หลังจากเค้กเสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็คว่ำเค้กใส่จาน หลังจากนั้นก็ตัดเป็นชิ้นสี่เหลี่ยม ตามที่เราต้องการได้เลยจ้า ตกแต่งด้วยเมอแรงไข่ขาวเล็กน้อย เป็นฟอง ของน้ำยาล้างจาน สุดท้าย ราดน้ำผึ้งลงไปอีกเล็กน้อย แค่นี้ เค้กฟองน้ำล้างจานของเราก็เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วจ้า ลองไปทำกันดูนะ Enjoy cooking and enjoy eating จ้า คลิปนี้ไปก่อนละ บ๊ายบาย แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า อย่าลืมกดกระดิ่งกดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะ